ครับท่านผู้ชมวันนี้พามาตกปลาครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้พามาตกปลาครับ เมื่อกี้ดูไม่ทันครับเพิ่งไปเอาโทรศัพท์มา เครื่องร้อนครับนี่ครับ ตัวแรกครับตัวแรกครับ หมายธรรมชาติครับ เบ็ดขวดนะครับ เบ็ดขวด ตะขอสองทาง นี่ครับเบ็ดขวดของเท่นะครับ นี่ก็ได้แต่แต้มแรกครับผม รู้สึกว่า เริ่มเย็นก็เริ่มเงียบแล้วนะครับ แต่ก็มีตอดๆนิดๆนะครับ นี่คลองธรรมชาติจริงๆนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ขออนุญาตวางก่อนนะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับผม นี่คือขนมปังนะครับปังสดบวกกับไผ่เขียว ละเอียดนะครับไผ่เขียวหยาบนะครับ ดูนะครับนี่ ไผ่เขียวหยาบกับ ปัง แล้วก็ผสมกับนมนะครับนมอะไรก็ได้ครับ แต่ที่ผสมนี่คือนมโรงเรียนนะครับใช้แค่สามอย่างนะครับ คือปังสดแล้วก็ไผ่เขียวแบบละเอียดนะครับละเอียดหรือหยาบครับแบบหยาบก็ได้ครับแล้วก็นมนมไหนก็ได้ครับนมโรงเรียนก็ได้ผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็ มันก็จะเหนียวนะครับมันก็จะเกาะนานนะครับ ตัวนี้อันนี้ผมก็ซื้อมาอย่างละถุงนะครับนี่ครับก็จะเหนียวกลิ่นก็จะหอมหน่อยนะครับ เราไม่ต้องไปใส่น้ำเพิ่มนะครับ ใส่แค่นมกล่องหนึ่งนะครับถ้าไม่มีเอานมโรงเรียนก็ได้นะครับ ก่อนจะตกปลาแนะนำให้เรา หย่อนไว้ก่อนนะครับ เอามาหว่านไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาตกนะครับ ตะขอที่ใช้ครับ ตะขอเบ็ดเบอร์หกนะครับผม ตะขอเบ็ดเบอร์หก ขวดใช้ก็ทิ้งแดงนะครับ เชือกก็ พี อี นี่ครับ การต่อ บีบให้เข้า แล้วแต่ใครจะบีบครับ เราจะใส่เยอะใส่น้อยก็ได้นะ ครับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม มันเย็นแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปวิดีโอหน้านะครับ นี่ครับ ได้แต้มเดียวนะครับผม